คำอธิษฐานเป็นจริงค่ะเนรมิตชีวิตให้ไข่ต้มพวกนี้เนี่ย
อ่าได้วันนี้เดี๋ยวไข่
ไม่ต้องเกิดมาเป็นไข่ต้มได้ไหมคะ
ใช่ไข่ที่เราไหว้เสร็จอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเอามาทำเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวเรามาทำไข่ลูกเขยกัน
เอาค่ะ ทำเมนูนี้เลย
นะครับไข่ลูกเขยอย่างแรกเลยเนี่ยอาหารไทยทุกอย่างเนี่ยผมติดว่ามันจะต้องใส่หอมเจียวเราก็จะจะซอยหอมไว้หอมแขกอันเล็กๆเนาะเทคนิคคือการโรยเกลือนิดนึงแล้วทิ้งไว้บนกระดาษนะครับเทคนิคเลยนะครับหอมเนี่ยถ้าจะให้เจียวให้กรอบนานที่สุดแสดงว่าน้ำเขาต้องน้อยที่สุดต้องแห้งแช่ไว้สัก
ต้องแห้งหน่อย
สิบห้า นาทีแล้วละกันการเจียวหอมนะครับจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีปอกไข่เนี่ยก็คือตอกให้หมดใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเอาลงไปในน้ำเสร็จนี่เห็นไหม
อ่ะ ค่ะ ปอกง่าย
ครับเห็นไหมถ้าอยู่ในน้ำจะปอกง่ายเอาลงมาปอกในน้ำนี่เออ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ไม่ได้แข่งครับไม่ได้แข่งครับแต่ว่ารีบทำใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ไปดูดวง อ่าเก่งมากอ่าเวลาต้มไข่เนี่ยนะครับอ่าน้ำเดือดนะครับใส่ vinegar คือน้ำส้มสายชูเข้าไป
อ่าน้ำส้มสายชู
นิดนึงนิดนึงนะครับใส่เกลือเข้าไปนิดนึงแล้วจะทำให้ปอกไข่ง่ายขึ้นเดี๋ยวเรามาทำอ่าซอสไข่ลูกเขย
เพื่อ ไข่ลูกเขยค่ะ
นะครับแบบธรรมดาที่สุดแบบง่ายที่สุดแล้วกันเทคนิคของการทำซอสเนี่ยทำอะไรก็ได้จะเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับเอามาทำคาราเมลก่อนง่ายขึ้นแล้วเรารอให้เขาเป็นคาราเมลก่อนแล้วค่อยใส่ liquid ลงไปนะครับ
ค่ะ
liquid แล้วก็จะมีน้ำมะขามมีใช่
อะไรที่เป็นของเหลวค่อยใส่
แต่ว่า
โอเคใส่ไปแล้วนะน้ำปลา
เห็นไหม
กลิ่นเปลี่ยนเลยอ่ะ
กลิ่นกลิ่น ดูฟองขึ้นแล้วใช่ไหมให้เดือดอย่างนี้เสร็จปุ๊บทำอะไรครับปิดไฟพอปิดไฟปุ๊บเนี่ยความร้อนมันจะไม่ continue ใช่ไหม
ใส่อะไรคะอันนี้
น้ำมะขามครับ
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
ตอนนี้คือสีเปลี่ยนเลยนะ
คูลง ครับเขาจะเริ่มคูลง
มันคือการผสมสี
ใช่ไหมครับอ่ะเทลงไปในนี้ได้
เฮ้ยแปลกมากเทเลยเหรอคะเชฟ
ใช่ไหมครับเททิ้งเลยครับเททิ้งไม่เป็นไรครับเททิ้งเลยครับ
เสียดายนะคะ ไข่เหรอคะ
เราจะทอดไข่ทอดกุ้งนะครับการทอดกุ้งที่ดีนะครับคือการทอดที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับแล้วทอดจากกุ้งเย็น
กุ้งเหรอคะ ค่ะ อืม
นะครับ
เฮ้ยยังเย็นอยู่เลย
ยังเย็นอยู่เลยใช่ครับน้ำมันนะครับถ้าเกิดมีกล้องจับอยู่เนี่ยจะให้ดูริ้วน้ำมันนะครับเวลาเห็นไหมริ้วน้ำมันจะเป็นดอกไม้ถูกต้องไหม
เย็นเจี๊ยบเลย อืม ใช่ใช่
ปู
โอ้ โอเค
ครับ ป
นี่ไงอื
ู
มไข่เหรอคะ
ไข่ที่ทำไว้แล้วนะครับ
โอเค
มาเลยครับลงไปเลยครับ
อันนี้เราก็รอให้ไข่เริ่มเป็น
รอให้ไข่ให้เขาเป็นสีเหลืองๆให้เขามี texture ข้างนอกนิดนึง
ส่งได้แล้วเริ่มมีความเป็นไข่ลูก
แล้ว ไม่ต้องไปชุบแป้งไม่ต้องไปอะไรเพราะว่าสิ่งที่มาเกาะอันนี้มันคือเป็นเป็นกุ้งด้วย
เฮ้ยอันนี้คือดีมากเลย เต้นเต้นเต้นนี่เลยนะคะนี่คือชีวิตใหม่ของไข่ลูกเขยคือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นนี่ ไข่ต้มที่บนมาแล้วค่ะนี่ยังทำได้อีกหลายจานเลยนะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ อืม
อืม เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเราไม่ได้ชิมกุ้งเลยนะกุ้งสด
อร่อยจริงค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
อืม ดีนะ